สวัสดีครับมื้อนี้ไทอีสานสร้างศิลป์ครับ ได้หนังมา ว่าสิแกงหนัง ใส่ผักขี้เหล็กครับมื้อนี้ ขี้เหล็กผักขาจักหน่อย ใส่น้ำปลาแดกแซ่บไหม ต้มน้ำยานางครับผม เดือดแล้วก็ใส่ พริกตะไคร้ ที่เตรียมซอยไว้แล้วครับ พริกตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม ใส่ลงไปครับเครื่อง เทศครับเครื่องเทศ สมุนไพร ต้มผักขี้เหล็กประมาณ3น้ำครับอันนี้ก็ใส่น้ำยานางครับบัดนี้ ใส่น้ำยานาง ปรุงรส ครับปรุงรสใส่ผงชูรสรสดีผงนัว ไฟแห้งไปนิดนึงครับลดไฟลงจักหน่อย เหยาะน้ำปลาแดกครับบัดนี้ ปลาแดก แซ่บไหมครับ นัว นัวลึกนัวลึก ผมก็เพิ่งเคยแกงครั้งที่2เนี่ยครับ ครั้งแรกแกงถ้าเป็นเด็กหน่อยครับบ่ต้มน้ำหมอกินก็บ่ได้ครับ บ่ค่อยเซียนปานใดแนวเมนูอาหาร แกงขี้เหล็กแกง พวกนี้ครับ หนังก็ต้มมาเรียบร้อยแล้วครับเพิ่นเผา แล้วเพิ่นก็ขูดเพิ่นก็ต้มมาเรียบร้อยอ่อนพอกินแล้วครับแช่ตู้เย็นไว้ ยามนั้นก็ออกมาซอยได้เลยครับซอยให้กินได้เลย สิใช้เวลาต้มบ่โดนครับผม ใส่ผักขี้เหล็กกำหนึ่ง ต้มให้มันมีกลางแหน่จักหน่อยครับ ของผมต้มให้เป็นกลางไปยังพอได้หย่ำ นี่ครับลงไป3น้ำครับ ที่ต้มไว้ นี่ก็สิเป็นน้ำที่สี่ครับคือสิเมิดขมแล้วครับ ขมน้อยๆ ผักขี้เหล็กใส่หนัง ผมสิใส่ใบผักติ้วในอีกหน่อยครับให้มันส้ม ตัดขม ไปในตัวครับ ใส่ใบผักติ้วมากำหนึ่ง นี่ครับผม ผักขา เน้นผัก เล็กน้อยครับเน้นผักไปตัดขมเล็กน้อย ผักติ้ว ส้มๆเล็กน้อย แกงผักขี้เหล็กทรงเครื่องเฮ็ดกินง่ายๆครับผม ช่วงนี้ผักขี้เหล็กปงดีฝนย่อยฝนลิ่นลง มาแกงให้พี่น้องเมืองครับเป็น กินกับข้าว ฮ้อนๆครับ กับปลาแดกบอง ปลาแดกบองโห้ยนา ราดข้าวเจ้า ข้าวสวยครับ ปกติผักติ้วมันจะแกงใส่ตะเห็ด ผู้เฒ่าอยู่บ้านเพิ่นจะแกงผักติ้วใส่เห็ด ออกส้มๆแน่ครับเห็ดขม เห็ดเพิงเห็ดขมนี่แกงใส่ผักติ้ว อันนี้ผักขี้เหล็กมาปรับ ประยุกต์ แกงใส่ผักขี้เหล็กเลยครับบัดนี้ หอมได้ทีแล้วใส่ใบมะกรูดน้ำครับตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม พริก สมุนไพรข้างหัวข้างสวนบ้านเฮาล่ะครับเฮ็ด ให้อยู่แนวกินมื้อนี้ ตอนนี้กำลังวางแผนเฮ็ดสวนเกษตรพอเพียงบ้านสวน เดี๋ยวคันแล้วโรคภัยไข้เจ็บห่างหายไปเดี๋ยวสิไปพาพี่น้องไปเยี่ยมชมสวนเกษตร บ้านสวน ปลูกป่าจักหน่อยครับ ปลูกทุกอย่างที่กินได้พาทีมงานไปถ่ายทำวิดีโอให้พี่น้องเมืองครับบ้านไร่ บ้านสวน ชิมมันก่อนครับว่ามันขมมันส้มบ่ พอดีครับ บ่ขมขมน้อยๆครับพอมันตัดด้วยใบ ผักติ้วครับโอ้พอดีครับแซ่บแต่ว่า นัวนิดน้อยขาดนัวไปนิดนึงครับ ตามด้วยน้ำปลาแดก เลาะน้ำปลาแดกไปยังหน่อย พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องบัด สำหรับแกงขี้เหล็ก ใส่ผักติ้ว เดี๋ยวนั่ง ใส่หนัง ครับ หนังเป็นต้มมาดีแล้วเปื่อยดีแล้วครับ ใส่หนังหลายๆปกติสิซอยจำเจียวเลยครับพี่น้อง ซอยจำเจียวมื้อนี้ประยุกต์แน่หน่อยจะกินผัก แกงใส่ผักขี้เหล็กไปเลยบัด โอ้ แค่นี้แหละครับง่ายๆกิน เคยเฮ็ดตั้งแต่ตอนเป็นเด็กน้อยตะกี้บ่รู้จักเฮ็ด เห็นแต่เป็นแกงผักขี้เหล็กใส่หนังก็แซ่บแท้ลองเฮ็ดเบิ่ง บ่กินบ่ได้เลยครับบ่ได้ต้มน้ำออกซั่นแหล้วแกงเลยว่ามันแกงคือแกงผักทั่วไป เลยไปถามผู้เฒ่ามันคือขมกินบ่ได้เพิ่นว่าโอ้มันปั้นน้ำต้มน้ำเป็นผมปั้นละ3น้ำเลยครับเนี่ย ย่านมันขมย่านกินบ่ได้อีก มาเด้อครับเด้อกินข้าวนำกันมาเพิ่นพี่น้อง เรียบร้อยแล้วน้ำมันสิบกก่อนมันสิบ่ได้สด เอาส่ำนี้แหละครับ หน้าตา แกงเหล็กแกงเหล็กครับ คิดอยากบ่ได้กินโดนครับ ซื้อตลาดส่วนมากเพิ่นสิใส่กะทิครับอยู่ในเมือง มากินแบบ คือบ้านเฮาบ้านนอกบ้านนอกเฮาจักหน่อย เป็นตอนเป็นตอนจักหน่อยครับ มากินแบบนี้ครับเป็นก้านจักหน่อย พอได้หูดครับ สดไปนำหูดไปนำครับยำ ไปนำเขียวดีครับ กินลำมันเนี่ย หนังก็พอกินแล้ว บ่ได้ต้มโดนยากครับ เพิ่นเฮ็ดมาให้เรียบร้อย สั่งกิโลขาย หนังเอามาจากบ้าน ฝากมาพร้อมปลาแดกบองครับ ผักติ้วก็ช่วงนี้ถืกฝนกำลังโป่งยอดออกส้มๆแหน่ครับ แกงใส่กับขมๆตัดกันพอดี มาเด้อครับเด้อ กินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ สำหรับไทอีสานสร้างศิลป์มื้อนี้ อำลาพาจากพี่น้องไปส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์แหน่เด้อครับเด้อ บ่ได้ลงคลิปโดน คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าครับ นานๆที สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ